ค่อยๆค่อย
ไหนไหน
เร็วๆค่อย
เจอราณียัง
เจอแล้วแหละเจอ
เฮ้ย ขนุนจะตกไปทำไงเนี่ย
ก็แม่เขารอรับอยู่ไม่เห็นไงทำเนี่ย
เออ แม่ตกใจ
แม่ตกใจจริง ลาดิ
เห็นไหม แม่เขาสงสัยเลยเขาลุกขึ้นมานั่งดูแล้ว
เขาลุกตั้งนานแล้ว
อ๋อ เจอเออเจอราณีหรือยัง
เจอแล้วพระเจ้าค่ะ
สวยหรือเปล่า
หัวแจ่มเลย
จริงเหรอ
จริง
ได้อย่างงั้นต้องทำดีๆเลยนะ
อ่า
ให้ราณีรู้ไม่ได้เลยนะว่าเราเป็นง่อยขนุน
พระเจ้าค่ะ
มามา เตรียมตัวนะ
แหม แล้วไม่มีสีอื่นเลยไงใส่แต่สีแดงมาเนี่ย
รู้ว่าใส่สีนี้ก็เลยเปลี่ยนให้เข้ากัน
อ๋อ
นะ หนึ่ง ทำให้ดีๆเลยนะขนุน
โอเค
สอง หนึ่งสองสาม อ้าว จะได้เข้ากันไหมเนี่ยขนุน
เอ้ามาดูอิมเมจทำไมอ่ะ
มายืนเต้นอยู่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ เข้าไปเลยหนึ่งสองสามก็เข้าไปเลย
นะเด็
เสียจังหวะหมด
องค์ทำเองเลย
แต่
ภาษาอังกฤษ
Are you ready?
อันนี้เพ
หวาน หวานหวานเดือนปี อ้าว
เต้นย่ำ
สองรอบแล้วเนี่ยเขารอเราอยู่หรือเปล่า
รอแล้วนะขำแล้วนะ
ไปไป หนึ่งสองสาม
มาแล้วสิวสา
ถวายบังคมพระยะค่ะ กระหม่อมฉัน อัศนัย มาเข้าเฝ้าแล้วพระยะค่ะ
โอ้โห สิวสา
เพคะเจ้าพี่
สมดังคำล่ำลือ ไม่เสียเวลาที่เรารอคอย รูปโฉมงดงามนะ นู่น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 แม่ดูนิ้วสิ อย่างกับลำเทียน ฮะ
อุ้ยเจ้าพี่ดูแขนสิเพคะ
แขนทำไม
อย่างกับลำอ้อยเชียว
เอาละลูกอัศนัย ไม่เป็นการเสียเวลานะลูกนะ
พะยะค่ะ
พ่อจะขอแนะนำให้เจ้ารู้จักกับพระคุมันของเจ้ามีชื่อว่าราณีอยู่ทางด้านขวามือพ่อราณีกราบบาทเสด็จพี่เขาสิลูก
หม่อมฉันราณี
ราณี
ขอถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยไหมคะ
เจริญสุขเถอะจ้ะ น้องราณี
เป็น การสพบราชธิดาราม ตัวเองและทางครับต้นชมที่รบ โอ้โหเอาละไอ้หนุ่มก็มัวดัดนิ้วครับนะ นึกขึ้นได้ไอ้หนุ่มได้ตามมาเอาท ครับไปครับ
ขนุน ไปตั้งนานแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ขนุนยังไม่ไป ไม่
เป็นอะไรเหรอลูก มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรพี่ค่ะเสด็จแม่ โอ้ รถกษัตริย์ อัศนัย
ไอ้หนูนั่นมันน้อง
ต่ำไป หน้าอก โอรสกษัตริย์ อัศนัย มายืนหัวใจ เต้นที
เฮ้ย
อัศนัย อัศนัยลูกพ่อ เป็นอะไรหรือเปล่าลูก อัศนัย ไอ้หนู มีปัญหาอะไรหรือเปล่าลูกพ่อ
ไม่มีอะไรพี่ค่ะพอดีว่ากระหม่อมฉันเดินทางไกลพี่ค่ะ
ทำตัวตามอัธยาศัยนะลูก
พี่ค่ะเสด็จพ่อ วรสกษัตริย์อัศนัย มายืนหัวใจ เต้นที มองเห็น น้องราณี ช่างสวยดี ไม่น้อย ดูงามฉัน อุ้ย
อีบ้า ไอ้คนผีทะเล
โอ้
ทำร้ายไปกระทั่งคนไม่มีทางสู้
โอ้โห
ทำกะลาคีได้ยังไง
ไปลาดี
หนู ไปจูบแม่ลานีเขาได้ไง
พ่อเขา
ขอไปไม่ยากค่ะ
เนี่ยเป็นสีดอก
ดูงามช่าง แก้มเกต สนองเน่ งามนัก ด้วยวง วงพัก ช่างน่า รัก เต็มร้อย ไม่มีรอย ที่ริ้ว อยู่ บนผิว สักรอย
จุรานี นารี รา ได้มีโอกาสปรากฏ
ไป
มองเห็นพระราชโอรส มาทำกระชด
ชื่นใจ
ดูกิ่งริยา ท่าที ทำลงลี ลูกหลาน ให้รู้สึก นึกชน ทำเหมือนกับคน เป็นง่อย เสด็จพ่อเสด็จแม่ไหมคะ
อะไรลูกราณี
ยังไม่รู้
เจ้าพี่อัศนัย
ว่าไงจ๊ะนาลี
เป็นง่อยเพคะ
อ๋อ อัศนัยเป็นง่อย เป็นไปไม่ได้ อัศนัยลูกพ่อ
ดู ยพระราช มาดแม่ แต่สองแขน สองข้าง ทั้งนิ้วชี้ นิ้วกลาง ทั้งนิ้วนาง นิ้วก้อย ทำยึกยัก หมดศักดิ์ศรี ตอนเดินเหมือนผี กองไก
เราเป็นกษัตริย์ มี สิทธิ์ มีทศพิธ ราชธรรม จะพูดอะไร แต่ละคำพยายามแนะนำลูกหน่อย
เราเป็นกษัตริย์ ที่ยิ่งใหญ่ ต้องสุขใส บริสุทธิ์ แม่อยากชี้แจงแจ้งจุด ลูกเอ๋ยอย่าพูด ผิดพลอย แหวนเพชรมันนี้ ลูกนี้ไม่ได้ ต้องให้ลูกใส่ แหวน พ รักษาน้ำใจคู่ใจ
โอรสกษัตริย์ อัศนัย นึกรู้พระทัยเห็นที มองเห็นน้องราณี ความยินดี เหลือน้อย พี่รู้สึกสำนึกตน ว่าพี่เป็นคน พิการ มองน้องสาว แล้วสงสารจะเจอหาน รถปล่อย
ชีวิตของเจ้า ราณี กำลังจะมี ปัญหา จะให้ เรา เข้าวิวาห์ ก็คงน้ำตา ไหล ย้อยจะให้ เราเข้า วิวาห์ เราคงต้องหา ทางหนี หวัง จะไม่คู่ อยู่ดี แต่กลับมามี ปมด้อย
ถ้าแต่งงาน ใหม่ๆ ก็อยาก ไปไหน กับแฟน จะให้เธอเดิน เกาะแขน ก็สุดแสน เศร้าสร้อย เห็นเมียสวย แต่ผัวโส คนคงโห ทั้งซอย
สร้างความเสียใจกับราชบุตรอัศนัยพร้อมด้วย ราชธิดาราณีต้องมีคู่ที่พิการ